เปิดหกคู่รักแสนล้าน หวานสถานวงการเซเลบบอกเลยว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆครับ ไม่เพียงแค่หน้าตาสวยหล่อ แต่ชาติตระกูลของทั้งสองยังส่งเสริมกันเป็นอย่างดี หลายคู่เพิ่งจะจูงมือเข้าสู่พิธีวิวาห์กันไป ส่วนที่เหลือก็รักสุกงอมใกล้แต่งเต็มที่ จะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ คู่ที่ หก เพลงชนธิดาและเป๊กเศรณี คู่รักไฮโซทายาทนักการเมือง ลูกสาวสุดหวงของตู่นันทิดาและเอชนสวัสดิ์กับลูกชายของเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ที่ปลูกต้นรักใช้สถานะแฟนกันมามากกว่า ห้า ปีแล้วนะครับ แต่ดีกรีความหวานไม่เคยจืดจาง ยิ่งนานวัน ยิ่งหวานหยด คบกันอยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่ เข้าตามตรอกออกตามประตู รักจริงหวังแต่งครับ คู่ที่ ห้า เมพิชชา และเป๋าวฤธ เซเลบสาวสายเปรี้ยวกับคุณชายโอป้า เป็นรักที่ลงตัวแบบไร้ที่ติครับ เหมาะสมทุกประการ โดยเมนั้นบอกเลยว่าโปรไฟล์อลังการมาก เธอนั้นเป็นทายาทแบรนด์ชื่อดังอย่างซาบีน่าครับ ขณะที่เป๋านั้นก็มาจากตระกูลผู้ดีอย่างหงสนั่น ครอบครัวประกอบธุรกิจ ผู้แทนจำหน่ายรถบรรทุกยี่ห้อ เอฟ เอ ดับเบิลยู ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ แม้รักของทั้งสองจะไม่หวือหวา แต่ก็หวานแหววไม่เบาเลยแหละครับ คู่ที่ สี่ ปรางอภินรา และก้องการุณ คู่บ่าวสาวป้ายแดง ควงแขนเข้าพิธีวิวาห์ผนึกความรักและความรวย กลายเป็นทองแผ่นเดียวกันแล้วแหละครับ สำหรับปรางนั้นเป็นทายาทสาวแห่งเอเชียประกันภัย และ ซี อี โอ You Drink I Drive เจ้าสาวแสนสวยของก้องกรุณ หนุ่มหล่อดีกรีทายาทรุ่นที่ สาม แห่งตระกูลซอโสติกุล เจ้าของอาณาจักรห้างซีคอนสแควร์ เรียกได้ว่าเป็นงานแต่งระดับบิ๊กวงการธุรกิจของเมืองไทยเลยจริงๆ คู่ที่ สาม หม่อมหลวงจุไรมาศ ดิศกุล และจัสติน เตชะไพบูลย์ เรียบร้อย โรงเรียนไฮโซแล้วครับ ลั่นระฆังวิวาห์เป็นฝั่งเป็นฝากันไปอีกคู่ หลังจากคบหาดูใจกันมากว่า ห้า ปี เป็นคู่รักที่เข้ากันมากๆ ทั้งเคมีความรักและธุรกิจครอบครัว เพราะว่าฝ่ายหญิงนั้นเป็นทายาทสิงห์ครับ บุตรสาวคนโตของคุณจุไรรัตน์ ภิรมย์ภักดี และหม่อมราชวงศ์ดำรงเดช ดิศกุล ส่วนฝ่ายชายนั้นก็เป็นทายาทธุรกิจนำเข้าวายชั้นนำ เป็นบุตรชายของคุณชวลิต เตชะไพบูลย์ งานนี้บอกเลยว่าเรือล่มในหนองทองไปไหนไม่ได้แล้วแหละครับ คู่ที่ สอง แพรสารสินและจ๊อบธิติพัฒน์จงกมานนท์เพิ่งจะเข้าพิธีมงคลสมรสอย่างยิ่งใหญ่อลังการไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับสำหรับลูกสาวของเจ้าพ่อโค้กคุณพรวุฒิสารสินและหม่อมราชวงศ์สุภานีดิศกุลที่อาแขนต้อนรับลูกเขยนักธุรกิจเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวอย่างอบอุ่น ซึ่งจ๊อบนั้นเป็นหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง จบปริญญาโทบริหารธุรกิจ ยู ซี แอล พร้อมเข้ามาช่วยดูแลกิจการเต็มที่ครับ คู่ที่ หนึ่ง ฟ่งกมลนันท์เจียรวนนท์และนันชานันท์โสพลพนิษฐ์วิวาห์ใหญ่ระดับประเทศที่ทำเอาวงการธุรกิจต้องจับตามอง เพราะว่าเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ของสองตระกูลยักษ์ใหญ่นะครับ โดยเจ้าสาวแสนสวยนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นลูกสาวสุดที่รักของคุณสุภชัยเจียรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์และ True Corporation ที่มาตกล่องปล่องชิ้นกับลูกชายของคุณชาติสิริโสพลพนิษฐ์ผู้บริหารธนาคารกรุงเทพนี่แหละนะฮะที่เขาเรียกกันว่าคู่สร้างคู่สม